หลายๆคนคิดว่า solenoid พัง solenoid เสีย เปลี่ยนตัว solenoid ตัวนี้ไปแล้วก็ไม่ทำงาน แล้วบางคนบอกเราจะทดสอบได้ยังไงครับว่าตัว solenoid นี้เรา ทำงานหรือไม่ทำงาน อันนี้ผมปลดแล้วนะครับ ปลดแล้ว แล้วก็เสียบ มันไม่ทำงาน ทุกตัวเปลี่ยนแปลงมีการขยับ ตามรอบเครื่องยนต์ที่ผมเหยียบตลอด สังเกตใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวสีดำสีน้ำเงิน สีส้ม แต่ตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ ขยับขึ้นนะครับ ขยับลงนะครับ ขยับขึ้นนะครับ ขยับขึ้นก็คือการ ปรับปิดนะครับ แต่ไม่ปิดสุดนะครับ ขยับลงคือเปิด ถ้าตัวนี้วัดได้เยอะ ถ้า 255 อย่างที่ผมบอกมันก็เลยมองว่า ไม่จำเป็นต้องมาควบคุมให้มันปิดแล้ว จะต้องเปิดมันไว้ตลอด คลิปนี้สำคัญมากเลยครับที่หลายๆ คนเจอปัญหาเกี่ยวกับรถ อย่าเพิ่งตัดสินใจแค่ว่าตัวใดตัวหนึ่งเสียอย่างตัวนี้นะครับ หลายๆคนเปลี่ยนตัวนี้ไปเปลี่ยนตัวนี้ไม่หายเปลี่ยนตัวนี้ไม่หาย มันก็เกิดจากสวัสดีครับอยู่กับผมโดม Automation service ครับวันนี้ผมมีปัญหาสำคัญเลยนะครับที่หลายๆ คนเจอนะครับอาการรถไฟเด้งโชว์รถวิ่งอืดนะครับ หลายๆ คนเจอปัญหานี้แน่นอนครับสำหรับคนใช้รถอีซูซุพวกอีซูซุเครื่อง 2.5 อีซูซุ 3.0 หรืออีซูซุ 1.9 นะครับ มาดูกันนะครับว่าผมหมายถึงอะไรครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไอ้พวกรุ่นเก่าๆนี่ครับ พวก 2.5 นี่ครับ หรือ 1.9 นะครับ มันจะยังเป็นตัวกระป๋อง wastegate ควบคุม การทำงานนะครับของเทอร์โบนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรถรุ่นใหม่ๆ แล้วมันจะเป็นตัวมอเตอร์ควบคุมกระป๋องนะครับ ถ้ารถรุ่นเก่าๆนะครับ ก็ยังจะเป็นตัวกระป๋อง wastegate และไอ้ตัวที่เราเจอปัญหาหลักๆ เลยนะครับ ก็คือไอ้ตัว solenoid นี่ครับหลายๆ คนคิดว่า solenoid พัง solenoid เสีย เปลี่ยนตัว solenoid ตัวนี้ไปแล้วก็ไม่ทำงาน แล้วบางคนบอกเราจะทดสอบได้ยังไงครับว่าตัว solenoid นี้เรา ทำงานหรือไม่ทำงาน อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราทดสอบโดยการ ปลดลมตัวนี้นะครับ แล้วให้ดูขากระป๋อง wastegate สังเกตขากระป๋อง wastegate นะครับ มันจะต้องขยับขึ้นลง อันนี้ผมปลดแล้วนะครับ ปลดแล้ว แล้วก็เสียบ มันไม่ทำงาน พอเราตรวจสอบแบบนี้แล้วครับว่า ลมไม่มาใช่ไหมครับ ผมอยากให้เรามาดู ตัว ช็อกเก็ตไฟนะครับ อาจจะปลดช็อกเก็ตดึงออกแล้ววัดไฟนะครับ มันจะต้องมีไฟวิ่งมานะครับ แต่อันนี้นะครับ ผมได้ทำการวัดแล้วมันไม่มีไฟวิ่งมา แล้วผมก็ได้ไล่สายลมนะครับ มายังตัวลม แล้วก็ดูนะครับ ลมตัวนี้มาปกตินะครับ ลมตัวนี้มาปกติ แต่ลมที่ไปนี่ครับ ก็คือตัวนี้นะครับไม่ไป ตัวนี้นะครับ เป็นลมที่ไปควบคุมกระป๋อง wastegate ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวลมที่ระบายนะครับ ระบายออก เพราะตัว solenoid มีไฟมาจ่ายคอยมันทำงานใช่ไหมครับ มันจะเปิดช่องการทำงานแล้วระบายลมตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะต้องเป็นลมระบายออก ถ้าสายลมตัวนี้หัก หรือพับ ลมระบายออกไม่ได้ชุดนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าที่ผมไล่เจอคือผมจะใช้เวลาไล่แต่ละจุดแต่ละอย่าง ละเอียดแล้วครับ ก็เจอปัญหาแล้วครับว่า ไอ้ชุดพวกนี้นี่ครับ ที่มันไม่ทำงานนะครับ มันไม่ได้เกิดจากไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูค่ากราฟนะครับ ที่ผมวิเคราะห์ปัญหาดูครับ แล้วผมจะมาอธิบายให้อีกทีนะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ถ้าดูตามกราฟนะครับ ไอตัวบนนี่ครับก็คือ MAP นะครับ Manifold Absolute Pressure ตัวสีแดงนะครับ มันโชว์ 255 ค้างตลอดค้างตลอด แล้วก็นี่ครับก็คือ RPM รอบเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็ครับก็คือ Air Flow Rate for Mass Air Flow นะครับคือตัวน้ำเงิน ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น Fuel Rail Pressure คือแรงดันน้ำมันในรางเดี๋ยวผมเหยียบรอบให้ดูนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ว่าแต่ละตัวมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า คลิปนี้สำคัญนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ หลายๆคนเปลี่ยน solenoid ไปแล้วไม่หาย ไม่จบเกิดจากสิ่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกตัวมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับ เห็นไหมครับ ทุกตัวเปลี่ยนแปลงมีการขยับตามรอบเครื่องยนต์ที่ผมเหยียบตลอดสังเกตใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวสีดำสีน้ำเงิน สีส้ม แต่ตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ ก็คือตัวสีแดงนะครับ ก็คือตัวสีแดงเห็นไหมครับไอ้กราฟแดงนี่ครับไอ้เส้นนี้ครับ มันโชว์ค้างตลอดเลย 255 250 255 kPa โชว์ค้างตลอด แล้วไปดูเหตุผลสำคัญนะครับ ว่าทำไมมันถึงมีผลเกี่ยวกับการทำงานของ solenoid vacuum ไปดูครับผมจะอธิบายให้ฟัง ตัวนี้นะครับ ถ้ามันจับได้ว่า 255 ก็คือแรงดัน boost มาเยอะมากๆครับ ดังนั้นนะครับ มันจะหยุดการจ่ายไฟไปให้ตัว solenoid นะครับ หยุดการจ่ายไฟไปให้ตัว solenoid เพื่อไม่ให้ควบคุมการทำงานนะครับ เพราะมันมองว่า boost มาเยอะแล้ว ถ้า boost มาเยอะตัวคีบเทอร์โบนี่ครับจะต้องเปิดตลอด ถ้าไฟมาจ่ายนะครับ มันถึงจะปรับการทำการหรี่ปรับลงนะครับ แล้วจะเปิดมากเปิดน้อย มันขึ้นอยู่ที่รอบเครื่องยนต์นะครับ แต่ตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ มันจับได้ที่ว่า 255 ค้างตลอด ดังนั้นมันส่งผลต่อตัว solenoid vacuum นะครับว่า ตัว boost มันมาเยอะ มันก็เลยกล่องก็เลยสั่งตัดจ่ายไฟมาที่ตัว solenoid ไม่ให้ไปควบคุมกระป๋อง ทำให้ตัวนี้ครับ มันเปิดตลอด แล้วบางคนก็มาตรวจสอบคิดว่าเป็นที่ตัว solenoid พังตัว solenoid พังไม่ใช่นะครับ แล้วมาดูนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ให้ดู แล้วเรามาทดสอบกันดูนะครับ ตอนที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ดูขาได้ดีนะครับ ดูขากระป๋องนะครับ จะไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานนะครับ ผมเสียบเข้า ไม่ทำงานครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ แล้วเรามาทดสอบอีกที ว่าการทำงานจะกลับมาทำงานหรือเปล่า โอเคครับ ขอเวลาแป๊บ
A few moments later.
หลังจากที่ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการทำงานทำงานไหมครับ ให้สังเกตตัวนี้ดีๆนะครับ ผมจะดึงตัวนี้ออกนะ แล้วก็ให้สังเกตตัวนี้นะครับ ขยับนะครับ ขยับลง ขยับขึ้น ขยับลง ขยับขึ้น โอเคนะครับ การทำงานตอนนี้คือกลับมาปกติแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกราฟกัน ว่าอะไรที่แตกต่างอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มาดูกราฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเหยียบรอบให้ดูจะได้เห็นกันแตกต่างและชัดเจนนะครับ ก็อาจจะทำตอนกลางคืนหน่อย ก็ขอโทษทีด้วยครับ ตัวบนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ Manifold Absolute Pressure ก็คือ MAP นะครับ ตัวล่างก็คือรอบเครื่องยนต์นะครับ ตัวน้ำเงินนี่ครับก็คือ Air 4 นะครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นกราฟไหมครับ กราฟวิ่งขึ้นวิ่งลง กราฟวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วไอ้ตัว MAP นะครับ ถ้าจำได้นะครับ ถ้าจำได้คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ กราฟเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นไหมครับ กราฟขึ้นลงขึ้นลงไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าจำได้นะครับ ให้ที่ผมบอกว่าให้สังเกตไอ้ตัว MAP นะครับ ก็คือ Manifold Absolute Pressure นะครับ ก็คือตัวแดงๆนี่ครับ มันโชว์ค่าว่าค้างที่ 255 ตลอด มันก็เกิดจากไอ้ตัวนี้นะครับ เสียนะครับ ก็คือตัวนี้เสีย มันเลยมองวัดค่าว่าตัว MAP นี่ครับ วัดค่าได้เยอะแล้ว มันไปเลยส่งผลนะครับ ให้ตัว solenoid นี่ครับหยุดทำงาน หลายๆคนเปลี่ยนตัว solenoid ไม่หายก็เกิดจากไอ้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวเก่านะครับ ตัวเก่า ดังนั้นนะครับ ผมเคยอธิบายเกี่ยวกับการทำคลิปไปแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็น Air 4 ตัว baro ที่อยู่ตรงล่างนี่ครับ แล้วก็ตัว MAP นี่ครับ มันจะเอา 3 ตัวนี้นะครับ มาคำนวณการทำงานทุกอย่างหมดเลย มันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าตัวนี้มันเสีย ตัวนี้มันเสียปุ๊บ มันวัดค่าได้เยอะ อันนี้คือตัวเก่านี่ตัวใหม่ มันวัดค่าได้เยอะก็คือตัวนี้ มันวัดค่าได้ 255 มันมองว่า boost มานะครับ boost มาเยอะมาก ดังนั้นนะครับ มันหยุดจ่ายไฟนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้ครับจะไปควบคุมตอนรอบเดินเบา ก็คือจะสั่งจ่ายไฟมาไปควบคุมกระป๋อง แต่กลายเป็นว่าไอ้ตัวนี้มันเสีย มันจับได้เยอะ มันก็เลยตัดการจ่ายไฟไม่ให้ไปควบคุมกระป๋อง เพื่อให้คีบเทอร์โบนะครับ เปิดร้อยตลอด ไม่มีไฟไปจ่ายนะครับ คีบเทอร์โบมันจะเปิดร้อยตลอด มีไฟไปจ่ายมันจะปรับหรี่ มันจะปรับไฟมากไฟน้อยนะครับ ขึ้นอยู่ที่รอบเครื่องยนต์เรา ตัวนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็สรุปได้เลยนะครับ ว่าเป็นที่ตัวนี้เสียก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้ไป เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกรอบนะครับ ดูนะครับ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วการทำงานกลับมาปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขยับลงนะครับ ขยับขึ้นนะครับ ขยับลงนะครับ ขยับขึ้นนะครับ ขยับขึ้นก็คือการปรับปิดนะครับ แต่ไม่ปิดสุดนะครับ ขยับลงคือเปิด ถ้าตัวนี้วัดได้เยอะ ถ้า 255 อย่างที่ผมบอกมันก็เลยมองว่า ไม่จำเป็นต้องมาควบคุมให้มันปิดแล้ว จะต้องเปิดมันไว้ตลอด คลิปนี้สำคัญมากนะครับ ที่หลายๆ คนเจอปัญหาเกี่ยวกับรถ อย่าเพิ่งตัดสินใจแค่ว่าตัวใดตัวหนึ่งเสียอย่างตัวนี้นะครับ หลายๆ คนเปลี่ยนตัวนี้ไปเปลี่ยนตัวนี้ไม่หายเปลี่ยนตัวนี้ไม่หาย มันก็เกิดจากตัวนี้นะครับ ที่มันวัดบูสต์ได้เยอะ ถ้าเรามีกราฟมีอะไรดูมันจะวิเคราะห์ให้ครับ งานนี้ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแนวทางให้สำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังสับสนเกี่ยวกับรถมากเลยครับว่าตัวไหนเสียตัวไหนเสียเราต้องไล่เช็คตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ วิเคราะห์แต่ละจุดวิเคราะห์อย่างที่ผมวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ตั้งแต่ลมมาเลยนะครับ วิเคราะห์ลมมาลมไป วัดไฟไม่มีไฟมา ผมไปเช็คกราฟ เช็คตัวเซ็นเซอร์แต่ละตัวว่ามันสัมพันธ์กันหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางให้อย่างดีสำหรับหลายๆ คนเจอปัญหานี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมโดม Automation service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ